ทำกับข้าวให้ตาแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็บดบดบ่มีแดดคือกัน แต่ว่าฝนจะไปตกทางใดตกเที่ยเดียวก็หายจ้อย หลังจากบ่ได้เฮ็ดกับข้าวหลายวันพี่น้อง รีบไปห้วย ตึกปลา เฮ็ดไว้แต่ยามมื้อแลง ผัดปลาราดพริก พริกราดปลา ปลาราดพริก ทำกับข้าวให้ตาก่อน ทุกอย่างใส่หมดแล้วเด้อพี่น้อง ครบเครื่อง ผัดกะหล่ำ ผัดกะหล่ำใส่หมู ผิวเกลือ น้ำปลา ผงปรุงรส ผงชูรส ซอสฝาเขียวใส่เรียบร้อย น้ำตาล เรียบร้อย ก็บ่รู้ว่าสิกินหยังแต่ละมื้อละเว็น ปลาที่หามาได้ก็เต็มตู้เย็นอยู่พี่น้องจักสิ สิตากแดดก็บ่มีแดดจ้ะ ผัดกะหล่ำปีใส่หมู ยายก็สิใส่น้ำมันหอยลงไปโลด พอทุกอย่างใส่อย่างละนิดละหน่อย แล้ว เหลือพริกไทยใส่จักหน่อย ไฟอยากอ่อนเหรอ ปล่อยฟดจักคราวหนึ่ง จักแป๊บหนึ่ง เพราะว่ากะหล่ำนานี่เพิ่นอยากสีหยาบๆเด้อพี่น้องเด้อ หยาบๆ ภาษาอีสานก็ว่าหยาบ ซิมได้แล้วบัดนี้ ซิมก่อนซิมก่อนค่ะ แซ่บแล้วได้ที่เลย เพราะว่ายายผิว ผิวนี่คือใส่อย่างละนิดละหน่อย เกลือ น้ำปลา ซอสฝาเขียว ผงปรุงรส ผงชูรส พริกไทย น้ำมันหอย เรียบร้อย พอดีเลย น้ำตาล เด้ พอดีแล้ว ส่ำนี้ล่ะพี่น้องจ้า กับข้าวยายเรียบร้อยแล้วจ้า ผัดกะหล่ำไห้ตา